เฮียเฮียเฮียน้องหนู อยากตีเหยื่อปลอมค่ะ ชอนอยากได้อะไรหรออยากได้ V8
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 โอ้โห ตัวเล็กแค่นี้รู้จัก V8 ด้วย โอ้โห ไหนมาดูสิ หมุนซ้ายหมุนขวาครับ หมุนข้างไหน ยกมือ ข้างไหน หมุนข้างไหน เอ้ย หมุนสองข้างเลย โอ้โห หมุนตัวด้วย เฮ้ย เจออะไรครับวันๆ โอ้โห จะให้รีวิวยังไงครับเนี่ย ต้องนั่งคู่กันด้วย ฮะ อ่ะ มา นี่ ตัวนี้นะครับ นี่ ให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่เขาเรียกว่า V8 ครับผม
V8
ตัวนี้นะครับ รอบ 7 รอบ 7 นะลูกนะครับ ลูกปืน 5 เมตร เบรก 7 กิโล โอ้โห แถมมี 2 สีอีก นั่นนะ